วันนี้เรามาเลาะโรงทานนะครับ
ของไอติมโบราณหรอก ครับของท่านกินหมอนเซาครับหนึ่งเซาครับ เขย่าแล้วแข็งครับ มันแข็งกันเนี่ยอันนี้แข็ง
ไอติมแข็งเนาะ
ครับแข็งครับ ไอติมหลอดเขย่าแล้วแข็งครับ แข็งครับแข็ง ไอติมหลอดแข็งครับ
บรรยากาศ บรรยากาศวันนี้มาเลาะโรงทานครับผม โอ้ มีโรงทานน้ำมีทุกอย่างนะครับผมวันนี้ เป็นท่านเปิดนะครับ มาเตรียมไว้นะครับ นี่ล่ะ <laughs> ท่านเปิดโรงทานมาท่านเปิด วันนี้มาเบิ่งโรงทานครับผม โอ้ยาวอยู่ยาวอยู่ โรงทานยังไม่เคลื่อนไหวนะครับ
โรงทานก็เคลื่อนไหวแหน่บ่เคลื่อนไหวแหน่ครับ
<laughs> ใกล้แล้ว
ผู้ใดอยากก็มากินก่อน
<laughs> เบิ่งบรรยากาศ ก่อนจะเข้าพิธีนะครับ มันคือหลายแต่ละผมนะ เราจะเดินไปฝั่งโน้นนะครับผม สมมติท่านได้เคลื่อนไหวบรรยากาศตอนนี้ประมาณ8 โมงกว่าครับผม ไปเบิ่งโรงทานก่อนครับ อ๋อมาถ่ายสิรัก อ้าวมาเบิ่งสายบุญครับผม รอโรงทานครับ นี่ โรงทานลูกศิษย์
ครับ
เบิ่งสายบุญครับวันนี้มา เป็นโรงทานนะครับ โอ้น้ำอ้อย บรรยากาศโรงทานครับวันนี้ มาวางศิลาฤกษ์เพิ่นว่าเป็นโรงทานนะครับผม วางศิลาฤกษ์สร้างพระพุทธรูปนะครับบ้านกรุงชัยนะครับผม เบิ่งบรรยากาศครับผมโอ้โรงทานหลายครับเพิ่นมาต่อไปอีกเยอะ มาเอาบุญนะครับบุญใหญ่นะครับผม วันนี้โรงทานเยอะนะครับ มาบุญใหญ่นะครับ แล้วถ่ายรูปโปรโมทนะ ถ่ายคลิปก่อนนะครับ หลักฐานนะว่า อหย่างอ่ะถ่ายรูปไปเสื้อ <laughs> บรรยากาศครับผม กำลังคึกคืนครับผม ลืมถ่ายรูป
มันเรียนบ่ทัน
โอ้
ห้องใครดีครับ
น้อยไอ้จิมจะพูดขายดีเนี่ย
ขายดีครับขายดี
อ๋อ
มันบ่ทัน
อ๋อ
ขายดีครับขายดีขายดี
มีไหมคะ มีอยู่
มันมีอยู่ครับมีไม่เลยนะครับแต่ว่ามันต้องเติมน้ำไปเรื่อย
อ่า <laughs> ต้องรอต้องรอ
ต้องรอก่อน ไหมอ่ะ
ชมบรรยากาศครับผมวันนี้ โรงทานกำลังคึกคืน
เอาอยู่ครับ อาหนู นี่หนูขอบคุณครับก่อน
บรรยากาศเราจะเข้าไปในงานแล้วนะครับ เลาะโรงทานแล้วกัน วันนี้มาเลาะโรงทานครับผม เฮ็ดบุญนะครับวันนี้ ทำบุญ
น้ำบุญน้ำบุญ
โอ้โรงทาน เป็นโรงทานมันกรุงชัยนะครับผม บรรยากาศ บรรยากาศนะครับ ส่งไปเนาะ มารอลงท่านนะครับวันนี้
ใส่กระเป๋าไว้ค่ะ
โอ้
มาก
แก้ว เปิดช่องไม่แล้ว
ไม่หรอกค่ะ
จะเริ่มติดตามช่องลือชัยชาแนลนะครับเด้อช่องวัดนะครับผม วัดลืออำนาจนะครับ บรรยากาศมันไม่เห็นโรงทานครับวันนี้
ค่ะ
บรรยากาศโรงทาน
ตำคนได้น่ะตำ
โอ้ เนี่ย อ้าวผมแม่ตัวละวันนี้ไม่เห็นโรงทาน
จ้า
โอ้บรรยากาศ ที่โรงทาน
ไม่ไหวไม่ไหวบุญก้อนใหญ่เลยแขนจะลอยแล้ว ให้ผู้ใดให้น้องคุณตัวใดคุณตัว
กำลังชลมุนครับผม อ้อเบิดแล้ว ต้องทานอย่างขนมปัง บรรยากาศ เบิดแล้ว โรงทาน ใกล้สิเบิดแล้วครับผมอันนี้โอ้โรงทานยังวะ ขนมโคก
ไปให้ร้านไม่หลายจ่อยต้องหันไม่ได้กินเลย
อ๋อขนมโคกวะเนี่ย
ครับผม
อ๋อมาเป็นโรงทานวะเนี่ย
ครับผมโรงทานครับ
อ๋อบรรยากาศ อ๋อคือขายดีแท้ ห้วยห้วยห้วย ได้ยังล่ะบ่
โอ้ได้หลายเลยค่ะเต็มเลยค่ะ
โอ้ยขายขนมโคกที่เสน่ห์
ค่ะขนมครกจ้า
อ๋อจะสิสุกยำไหนเนาะ ห้วยวัดดีไก่กันเถอะ
อยากได้ถุงทุกบาท
ถุงห่วยบ่มีแล้วบ่ได้พกมาลำเด้อถุงมันมีอยู่นี่ไอ้อยู่บ้านนี่ถุงนี่ โอ้ยเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาไปเห็นเราได้ถุงกันเอามาขึ้นเพิ่นได้ล่ะ
พอแล้วจ้า แม่ชิมไหมนะครับผมแม่มาแจกตีนะครับแม่
เพิ่นมันเป็นโรงทานครับมื้อนี้บ่ได้ขาย โอ้ย รสดีรสชาติบ่ อ๋อ พ่อค้าใจบุญครับผม
ครับผม
เดินชมโรงทานนะครับ โรงทานสิเบิดละ โอ้ โอ้แต่แนวแซ่บแล้วบ่ได้มีหอย โอ้ ข้าวปุ้นนี่บ่
อันนั้นยังมีเด้อบ่ทันแล้วก็ไอ้ ลูกชิ้น
อ๋อเพิ่นโรงทานใกล้สิเบิดละ ยังล่ะลูกชิ้น
จ้า
อ๋อ
รับเลยจ้า จ้า เรียกเอาแนวมักเด้อ
รอโรงทานเลย
ขอบคุณค่ะ
โรงทานลูกชิ้นใกล้สิเบิดแล้ว นี่โรงทานยังขึ้นเรือหลายเสีย ไปชมบรรยากาศ ยังไรยะท่องเลยยังล่ะข้าวผัด อ๋อโรงทานข้าวผัด
เอาเลยเอาเลยยายหิวนะ
วันนี้มาเอาบุญครับผม มารอโรงทาน เป็นโรงทานอย่างนั้นเลย
แม่ลูกค้าขายมาเองนะแม่เด้อ นี่แม่ก็สิใส่หวยที่ใส่ดอกค่ะ ยายยายพานยายพาน
โอ้โรงทานอย่างไรนี่
แกงปลา
โอ้
ปลาใส่ผักขมขม
มันจะขายดีเนี่ย
ครับ ขนมจีน
ขนมจีน ถ่ายคลิปอยู่แล้วโอ้ยถ่ายคลิปลงยูทูบ บรรยากาศ ขนมจีบ ขนมจีนเหรอ
ได้แล้วมาปลา ปลากันเอากันเอาปูจ๋ากันละ
โอ้มาเห็นโรงทานครับวันนี้ วันนี้ไฟอุ่นอัว โอ้น้ำแซ่มีหมดเลย โรงทานลูกชิ้นมาเนี่ย บรรยากาศ
แม่บอกกูบ่า
ยังล่ะ
เป็นตะเบิง
เป็นตะเบิงแล้วช่วงนี้บรรยากาศงามคักขนาด บรรยากาศสวยครับสวย
ตบมันเด้อค่ะ
ห่วยคือวางสัตว์ <laughs> ตบมันบ่
ไปบ้านนี่
โอ้ย
ยายจุดไปบ้านเดี๋ยวมันเอา
ลงท่านบ่ลงท่านบ่เนี่ย
เป็นค่ะ
อ๋อมันจะลงท่านสาธุสาธุถ่ายคลิปถ่ายคลิป
โอ้เอาใส่ถุงแต่ว่าคือบ่อายวะ
ทางพยาบาล พยาบาลหมู่หาบ้านอำนาจหมู่ซีไหมล่ะวะ มาเลาะโรงทานให้กัน
เอาคนละบ่เห็นพี่น้องข่อยคือเขาจะไปอันนี้เพิ่นน่ะบ่
หายังล่ะหายังล่ะเนี่ย หายัง
ผู้ว่า
ยังล่ะ
ก็บ่เห็นหัวยายที
บ่เห็นแล้ว ไม่ใส่บัว
เอากระปุกไว้เพิ่นน่ะบ่
อ๋อบรรยากาศโรงทานมาเบิ่งเด้อ คนกำลังเยอะนะครับวันนี้ มื้อนี้13 มกราคม 65มาเบิ่งโรงทานครับ โอ้ทางนี้เพิ่นม่วนเนาะเพิ่น